ศิริลักษณ์นะครับสะใจพวกมันใช่ครับผมสะใจแน่นอน เออสะใจแน่นอนนะ เอฟ ซี นะโอ้มันเอาไปเล่นนะครับโอ้โหยับเยินแล้วก็กระทืบซ้ำด้วยนะเออไอคนที่เยาะเย้ยก็เยาะเย้ยนะ เออไอคนที่ กระทืบ ก็กระทืบนะครับโอ้โหมันทำทุกรูปแบบนะครับนะ แล้วมันยังบอกเนี่ยผลงานมันผลงานมันโอ้โหเป็นไง นะ โอ้โหนี่แหละนะครับพลาดไม่ได้นะบอกแล้วนะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง พลาดมันก็เสร็จมันนะครับอ่าจริงๆ พลาดมันก็เสร็จมันไง เออ เพียบนะงานนี้กินยาวถูกต้องนะครับกินยาวแน่นอน กินยาวนะครับงานนี้เออคอนเทนต์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เออมากันรัวๆมากันเต็มๆนะครับ ยิ่งยิ่งออกมาโต้เนี่ยโอ้โหมันเข้าทางมันเลยนะ เอฟ ซี นะเอาบอกตรงๆนะครับ เออที่ยิ่งเราโต้กันไปโต้มาโอ้โหนะเข้าเลยนะครับเข้าสารบบนะฮะเอาง่ายๆเข้าสารบบมันเลยนะครับโอ้โหนะ มันบอกงานนี้กูไม่ต้องออกแรงแล้วไม่ต้องไป กระทุ้งไปอะไรแล้วนะเอาแค่คำต่อคำนะมาบิดเบือนนะครับก็เล่นได้แล้ว นะ เอามาแค่บิดเบือนมันก็เล่นโอ้โหมันบอกว่าโอ้โห ไปไหนก็มีแต่ปลามันว่ากัน <laughs> เออ ไม่ต้องคือพูดง่ายว่าน้ำวิทย์ให้แล้วคอยจับปลากินอย่างเดียวนะโอ้โหสะดวกสบายขนาดนั้นเชียวหรือฮะ มันสะดวกขนาดนั้นเชียวเหรอ เออ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปวิทย์น้ำไม่ต้องไปสูบน้ำนะครับจับได้เลยจับปลากินกันได้เลย เออนะ สบายสบายไม่ต้องไปหาอะไรทั้งนั้นนะครับ เออเครื่องมงเครื่องมือไม่ต้องหานะไปจับปลามากินได้เลยโอ้เป็นไง ชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ เออยิ่งตอบโต้กันมากเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งเข้าทางมันมากเท่านั้นนะเออ เห็นไหมโอ้โหสะเทือน นะ พูดง่ายๆล่ะสะเทือนยุทธภพนะงานเนี้ยนะบอกกันสั้นๆนะงานนี้นะครับ สะเทือนกันยันยุทธภพ นะ เออยิ่งกว่าการประลองยุทธกันซะอีกนะงานนี้ เข้าทางนะครับโอ้โหไอ้พวก บางคนที่มันดูแล้วเนี่ยนะบางคนที่มันต้องการอ่าให้เราเป็นแบบนี้มันก็สะใจยิ่งนักนะครับ เออประทับใจ บางคนยังถึงขั้นบอกว่า โอ้สะใจจริงๆช่างใหญ่แล้วว่านี่สะใจมากโอ้มันถูกต้องเลยเขาว่างั้นโอ้โห นะ เออมันไม่เคยชมแบบนี้มาก่อนนะครับเออมันไม่เคยชมแต่มันก็ต้องชมนะครับในเมื่อมันเข้าทางมันไงมันชมเลยนะครับ เอาเข้าทางเข้าทางฝั่งนู้นไง ด็อกเตอร์ เข้าทางฝั่งนู้นที่มันเอาคอนเทนต์มาเล่นเนี่ย เห็นไหม ยิ่งเรามีปัญหากันเนี่ยนะมันก็ยิ่งเอาไปเล่นนะครับเออเอายิ่งไปกระทืบนะไปซ้ำเติมนะนะ เออ ใช่ครับผมมันคิดไม่ผิดอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วนะว่างานนี้นะครับเออมันคิดไม่ผิดอยู่แล้วว่ามันต้องเอาไปกระเอาไปกระเทาะเอาไปเล่นเอาไปเล่นอยู่แล้วมันไม่ได้เล่นธรรมดานะ เอฟ ซี เนี่ยมันกระทืบนะครับเออมันอ่ามันซ้ำเติมนะ เยาะเย้ยแล้วก็ถากถางนะครับสมน้ำหน้าอีกต่างหากโอ้มันทำทุกอย่างนะโอ้โหนะ เออ คือพูดง่ายๆว่ามันมาแค่จับปลาไปกินเฉยๆไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรเลยนะเออมันแค่มาช้อนเอาปลาไปเลยนะครับง่ายๆเพราะเราอะไรเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้มันตักไว้เรียบร้อยนะครับ คือง่ายๆไม่ต้องไปกระทุ้งเราให้เราออกอ่าให้เรามีปัญหานะออกมาตอบโต้ไม่จำเป็นนะครับมันมาบอกอย่างนี้ก็ถูกต้องเลยเห็นว่างั้นเข้าใจนะโอ้โหนะมาเต็มเต็ม เออมาเต็มเต็มนะครับงานนี้ มันเล่นเพลินจริงๆนะครับ เออเล่น โอ้โหแล้วมันมีการชมด้วยนะบอกโอ้โหใช่เลยอย่างนี้นะมันสะใจยิ่งนักเขาบอก พูดได้สะใจจริงๆโอ้โหไม่มีมันไม่เคยชมนะไม่เคยเอ่ยปากแต่มันก็ต้องเอ่ยปากมานั่นแหละเออเพราะมันบอกว่าเออเข้าใจเข้าทางมันแบบนี้นะโอ้โหมันไม่ต้องด่านะเออมันพูดอย่างนั้น ไม่ต้องด่า แล้วงานนี้นะมันบอกว่าผลงานของมันนะเป็นไง เออ ผลงานของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าน้อมรับเพราะว่างั้นโอ้โห นะข้าพเจ้าน้อมรับเออเพราะว่าข้าพเจ้าดำเนินการแล้วข้าพเจ้าจะต่อสื่อสารไปเองนะเออสารต่อให้เองนะ เออเรื่องการปั่นหรือเรื่องการอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจัดการให้เขาบอกว่าคุณสารมาแบบนี้คุณก่อให้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราสารต่อโอ้โหเป็นไง มันชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ ก็บอกแล้วนะมันเข้าทางมันเราก็เราคำนวณไว้แล้วล่ะนะครับว่ามันจะเล่นเรายังไงมันเล่นอยู่แล้วก็บอกแล้วไง มันไม่ได้พลาดเลยอ่ะยิ่งเราออกมา อ่าพูดออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรเนี่ยนะครับโอ้โหเข้าทางมันตลอดเลยนะเออเข้าทางมันเอออย่างนี้นี่ไงนะครับที่ที่มันรอคอยมานานมันว่างั้น เออ นะ โอ้มันโอ้มันขึ้นแบบรัวๆเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไลค์เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไลค์โอ้คลิปโอ้โหเป็นไง เออมันบอกไม่เคยฟุกอย่างนี้มาก่อน <laughs> เออ เออ จริงๆเนี่ยมันจะหาคอนเทนต์ลำบากมากใช่ไหมเอาเรื่องนู้นพูดมันต้องไปขุดไปหานี่ไม่ต้องเลยเขาเสิร์ฟให้ถึงที่เออรอเคี้ยวอย่างเดียวโอ้เป็นไง โอ้เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปโอ้โหนะลงแบบรัวๆเออทางนั้น หวานกรอบมันว่า หวานกรอบโอ้โหเข้าทางมันจริงๆเออ งานนี้บอกให้ปิดวาจาก็ทำให้ เอฟ ซี กระจายหมดใช่ไหม ก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี นะบางคนก็เข้าใจนะบางคนก็เห็นใจอ่ะบางคนก็ซ้ำอีกนะครับนะก็มีหลายคนแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งนู้นก็เข้ามาปั่น นะเออเอามันเลยก็คือเลิกเลยก็เลิกยกเลิกไปเลยนะโอ้โหมีการชี้โพงด้วยมีการอ่ะชี้นำด้วยบอกว่ายกเลิกไปเลยนะไม่ต้องแล้วเขาบอกโอ้โหมันมีเหมือนกับแตกอัน แตกแยกออกกันเป็นสองฝักสองฝ่ายอะไรจากของเราเองเนี่ยนะครับเออมีเข้าใจกับไม่เข้าใจก็มีแอดก็ไม่รู้ว่ามันฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนในตอนนี้นะครับเออ เออ เดี๋ยวมันก็ไปต่อไม่ได้ไม่นานหรอกเลยนะมันก็ไปได้อยู่พักหนึ่งแหละนะงานนี้นะครับไปได้อยู่พักหนึ่งเพราะช่วงนี้อ่าทั้งเราเนี่ยกำลังตอบโต้กันอยู่ใช่ไหมเรื่องประเด็นอะไรต่างๆเรื่องอ่าอันไหนที่มันไม่ถูกต้องเขาจะขึ้นมาแก้ข่าวแก้นู่นแก้นี่ใช่ไหมมันก็รอดูอยู่แล้ว เออมันรอดูอยู่แล้วว่าจะแก้อะไรยังไงมันก็จะได้เป็นคลิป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 ตอบโต้แต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปเลยนะโอ้โห แบบรู้ๆว่านะครับโอ้โหนะ เออแก้ไขแน่นอนนะครับ เออชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ แอดเห็นแล้วก็โอ้โหมันทำไมเข้าทางมันมันเข้าทางเยอะเลยนะเอาบอกตรงๆนะยิ่งเราออกมาตอบโต้กันเนี่ยนะมันก็เข้าทางเข้าทางเข้าทางและไอ้คนที่มันเยาะเย้ยมันก็เยาะเย้ยอย่างเดียวมันไม่สนใจ นะ เออเยาะเย้ยอย่างเดียวแบบสอทอก็โอ้โหเป็นไง สอทอบอกเป็นไง ถ้ากูไม่เยาะเย้ยงานนี้กูก็ไม่รู้จะไปเยาะเย้ยงานไหนเขาบอกว่ากูต้องเยาะเย้ยงานนี้เขาบอกว่ากูโอกาสมาแล้วเขาว่างั้นเห็นไหม มีแต่คนซ้ำอ่ะ เออ กูต้องเยาะเย้ยกูละกูต้องเยาะเย้ยงานนี้ไม่รู้ว่ายังไงเขาบอกว่าทำไมเยาะเย้ยงานนี้อ่ะเขาไม่รู้จะไปเยาะเย้ยงานไหนกูบอกว่าแล้วเขาว่างั้นอ่ะคนที่รอซ้ำเติมมันก็มีเยอะ เอฟ ซี นะครับมีเยอะ มีให้เห็นเยอะ เราจะได้เห็นกันแล้วแล้วว่าใครคือแท้นะครับมิตรแท้นะครับหรือไม่ใช่มันก็เห็นกันคราวนี้ อืม ก็นั่นแหละก็คงไม่ได้ไปต่ออะไรมากมายนะคือวันนี้น่าจะน่าจะเคลียร์กันจบไปแล้วล่ะนะทั้งวันเนี่ยนะเคลียร์กันทั้งวันเนี่ยนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยแอดว่าน่าจะจบกันได้แล้วล่ะ เออน่าจะเคลียร์กันประมาณหนึ่งแล้วแล้วนะครับน่าจะจบแล้วว่าทางฝ่ายช่างใหญ่กับอ่า คุณนายแปลงผักเนี่ยเขาได้เคลียร์ออกมาสองรอบสามรอบแล้วนะเคลียร์ออกมาให้เห็นแล้วว่าอันไหนมันคืออะไรยังไงนะครับเออ ชี้แจงมาแล้วนะ แล้วฝั่งนู้นมันก็โอ้โหนะครับนะมันก็เอาไปบิดเอาไปบิดเอาไปขยำเอาไปนวดนะครับนวดต่ออีกนะมันบอกยังไม่เป็นดีนะขอนวดอีกสักหน่อย โอ้โหเป็นไงโอ้มันแน่นอนจริงๆนะเออเออมันเอาไปนวดต่อนะครับ <laughs> แบบนี้มี ทำไมต้องไหล ให้คนอื่น รับรุงเบื่อเนาะ มันมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะคุณมนนะครับ ก็คือ บางครั้งเนี่ยพูดแล้วอีกคนหนึ่งพูดแล้วเนี่ยมันยังคาใจกันอยู่ใช่ไหมมันยังไม่เข้าใจแล้วคาใจเขาก็ต้องออกมาวิออกมาอ่าแก้แก้ข้อบางข้อแก้บางอย่างให้ให้ เอฟ ซี บางคนก็อ่าเข้าใจกับไม่เข้าใจนี่แหละ นะบอกตรงว่า อันไหนเขาเข้าใจเขาโอเคแต่บางคนเขาไม่เข้าใจ ก็ต้องมาอธิบายเพราะอธิบายนี่มันก็คือประเด็นเกิดขึ้นมั่งอ่าเกิดขึ้นมาอีก มันก็เอาไปเล่น โอ้โหเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะมันทำคลิปเอาทำคลิปเอาโอ้โหมันบอกโอ้โหมารัวๆ อันนี้ก็ประเด็นอันนี้ก็ประเด็นนะครับอันนู้นก็ประเด็นอีกแล้วนะครับเออมันเอาไปบิดได้นะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้มันเอามารวมได้หมดมันลากตั้งแต่ยันในครัวเลยนะครับออกมาอ่าข้างนอกหน้าบ้านเลยล่ะ ลากออกมาได้เลยเออทุกทุกเม็ดเนี่ยมันเล่นทุกเม็ด คอนเทนต์ของมันทั้งนั้นเลย โอ้โหยิ่งปอบเหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึง เอฟ ซี เอ้ยโอ้โหขึ้นกันรัวๆนะเออจัดแล้วจัดอีกนะ เออ ใช่ครับผมคนกันเองก็น่าจะน่าจะเคลียร์กันประมาณนี้เอ็ดว่าวันนี้นะน่าจะ น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับก็น่าจะอ่าไม่พูดต่ออีกแล้วนะมันก็คือจบไปแล้ว แต่ฝั่งนู้นยังครับท่าน แน่ๆยังครับท่านยังมีอยู่เออ มันบอกว่าเดี๋ยว มันจะมาต่ออีกบอกเดี๋ยวมันจะมาต่ออีก เออมันจะมาสืบมาเจาะดูอีกว่าเหตุการณ์ต่อไปข้างหน้ามันจะมีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้ เดี๋ยวนะ โอ้ ไหลอยู่ ไหลอยู่
กี่นาทีแล้ว
อ่าสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวไป นี่แหละ เอฟ ซี นะรับรองนะครับตอนนี้โอ้โหนะ
ลงอะไรพี่แดง
เออเอามันเอาไปเล่นไง
ใครไปเล่น
อ้าวฝั่งนู้นมันได้คอนเทนต์กันไงเออ
เล่นแบบไหนอีก้
โอ ยนะมันเอาไปกระทืบมันบอกว่ามันต้องไปดูดน้ำไม่ต้องไปอะไรเลยคือจับปลาได้อย่างเดียว
เนอะ
เออบอกว่าเขาทำให้เรียบร้อยแล้วมันมานะมีหน้าที่คือจับปลาอย่างเดียว โอ้โหเป็นไง มันจับปลาอย่างเดียวนะ โอ้โห
อย่างนั้นพี่แดงจับเอามือจับเอามือจับ
คือ มันเขาเตรียมให้แล้วไงทางเราเตรียมสวงสวิงให้แล้วไงมันมาจับเอาอย่างเดียว
นะ
<laughs> มันบอกโอ้เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปนั้นมันขึ้นอ่ะเออมีคลิปอย่างเดียวเขาบอกว่าโหนานๆจะมีแบบนี้ไม่ต้องไปเจาะหาข่าวไม่ต้องอะไรเลย
นะ
เออ ไม่ต้องเจาะหาข่าวเออคลิปคลิปคลิปอย่างเดียวเลยนะ โอ้โห มันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกมันว่าอย่างนั้นเลยเดี๋ยวมีอีก
ทำอะไรพี่แดงอะนี่
ฮะ เก็บเก็บขวดไง
เฮ้ย
เก็บขวด
พูดแบบนี้
เออ <laughs> ทำไมอ่ะ เอาวิธีเก็บขวดเนี่ย เออเห็นไหมชัดเจนไหมโอ้โหนะ ต้องงงกันทีเดียวนะเอาไปให้มันเล่นนะโอ้โหแล้ว แล้วเป็นไงอ่าผู้รู้กฎหมายเป็นไงโอ้โหกระทืบซ้ำอีก
นะ
เออกระทืบซ้ำอีกโอ้โห
มีผู้รู้ก็มาด้วยเหรอ
โอ้ยมาสิเขาบอกรอมานานแบบนี้เนี่ย เออรอมานานโอ้กระทืบซ้ำอีกโอ้ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ เออขอให้มีแบบนี้เถอะนะ เออ ถ้ามีแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหแน่นอนเลยมันบอกว่ากินยาว เออกินยาว
แอนพูดได้เป็นเดือน
โอ้ใช่ดิ นานแล้วมันว่างั้นเออเดือนสองเดือนแล้วที่ไม่มีแบบนี้ว่างั้นอาหารทั้งนั้นเลยว่างั้นอร่อยอร่อยเลยล่ะ เออ อาหารอร่อยเลยว่างั้นโอ้โห นะโอ้แต่ละคนขึ้นกันรัวๆเลยล่ะเออแล้วสอทอเขาบอกโอ้โหกูไม่ เออกูไม่ซ้ำเติมตอนนี้กูจะไปซ้ำเติมตอนไหนเขาว่า
สอทอ
สอทอ กูซ้ำเติมตอนนี้
สอทอเล่นอีก
เล่นสิสอทอว่ากูสะใจจริงๆเขาว่างั้นสอทอโอ้ยตายเลย เออ
ใจอีก
ใช่ เล่นลากยันในครัวเขาอ่ะ เอฟ ซี นะครับเล่นลากยันในครัวเขาออกมาข้างนอกเลยล่ะพูดง่ายๆมันลากไส้คือเรียกว่าปิ้นไส้ออกมาล้างอ่ะนะ เออทุกเม็ดมันเล่นทุกเม็ด โอ้เป็นประเด็นแบบนี้โอ้มันเล่นละเอียดนะ มันบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยตอนนี้มันเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเราเตรียมไว้ให้มันเรียบร้อยมันก็มีหน้าที่มากินอย่างเดียวโอ้โหเป็นไงเจ็บปวดไหมเจ็บปวด โอ้ยตายแหละ ไม่เคยคิดนะว่า จะได้คอนเทนต์เด็ดๆแบบนี้ โอ้โหมันวิพากษ์วิจารณ์แบบละเอียดเลยล่ะ
นะ
เออวิพากษ์วิจารณ์นี่โอ้โหปอบเหลืองวิพากษ์วิจารณ์ละเอียดมาก อืม คือทุกเม็ด มันบอกว่า อ่าทางทางทางอ่าทางเนี้ยนะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงหรอก นะแฉกันกระจายมันว่างั้นเออ อุปนิสัยไม่ต้องพูดถึงนะเออ อ่ะตอนตอนดูแรก